ปีแรกที่อาตมาภาพจำพรรษาอย่างเป็นหลักเป็นฐานเลยปี 2536 ฝนตกวันแรก 12 มิถุนายน ไปหยุดวันที่ 20 ตุลาคม ตกทั้งวันทั้งคืนไม่หยุดเลยสักวันเดียว นั่นคือสภาพป่ายุคนั้น นะแต่ว่ายุคนั้นเขายังมีพวกทำไม้กันเยอะมาก ก็ถ้าเอ่ยชื่อก็กระทบกระเทือนกันนะ สมัยก่อนเขาบอกว่าข้าราชการมาอยู่ทองผาภูมิต้องยุ่งกับสามมอมอใดมอหนึ่งหรือไม่ก็เอาหมดเลยก็คือม้าไม้มอน ม้าก็คือค้ายาบ้า ไม้ก็คือทำไม้เถื่อน มอนก็คือวิ่งพวกต่างด้าวขนต่างด้าวเข้าประเทศ มันก็น่าคิดนะหัวละ 20,000 นี่ ปิกอัพคันหนึ่งยัดเข้าไป20 คน ไม้ตอนนั้นยกละ 1,700 ถึง 1,800 บาท อาตมาภาพสร้างเกาะพระฤาษี วิ่งลงไปซื้อไม้ในเมืองกาญยกละ 7,000 ใครๆมันก็ว่าอาจารย์เล็กบ้า ไม้แค่ 1,700 1,800 มีเต็มป่า วิ่งลงไปซื้อไม้ยกละ 7,000 แล้วกว่าจะขนขึ้นมาอีกล่ะ แต่คราวนี้เขารู้ไหมว่าของเรามันต้องรักศีลรักความเป็นพระของเรามากกว่ารักผลประโยชน์ พระเรามีราคาไม่เกิน99 สตางค์ ถึง1 บาทเมื่อไรขาดความเป็นพระทันที ไม้เถื่อนแปลว่าไม่ได้ตีตราชักลากไม่ได้เสียภาษีแล้วภาษีมันเท่าไหร่ ซื้อเข้าไปเมื่อไรก็ขาดความเป็นพระเมื่อนั้นแหละ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติศีลพระว่าภิกษุรู้อยู่ช่วยพ่อค้าซ่อนภาษี เป็นยังไง รู้อยู่ก็เราก็รู้ว่าน้ำไม้เถื่อนอะ ซ่อนภาษีก็คือหลบไม่ยอมจ่าย สมัยก่อนก็มีการขายเพชรขายพลอยอะไรฝากใส่ย่ามพระผ่านด่านไปอย่างเงี้ย คราวนี้พระพุทธเจ้าท่านมีมหาประเทศคือข้ออ้างใหญ่4ข้อไว้ให้ตีความพระวินัย สิ่งที่ไม่สมควรถ้าพิจารณาแล้วว่าไม่สมควรสิ่งนั้นย่อมไม่สมควร ไม้เถื่อนเป็นสิ่งไม่สมควรอยู่แล้ว พิจารณาแล้วว่าไม่สมควร ถ้าเราไปซื้อมาก็ย่อมไม่สมควรแปลว่าโดนอาบัติ อีกคราวนี้ไอ้อาบัติข้อนี้มันเกี่ยวข้องกับเงินไม่ได้จ่ายภาษี ถ้าถึงบาทหนึ่งขึ้นไปในขาดความเป็นพระเลยนะ แล้วตกลงคุณจะรักความมักง่ายรักผลประโยชน์หรือว่าจะรักความเป็นพระของตนเอง เป็นพระเป็นเณรเราทำอะไรสิ่งแรกเลยที่ต้องนึกถึงคือ บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการกริยาใดๆที่เป็นของสมณะเราต้องทำอาการกริยานั้นๆพระท่านพิจารณากันอยู่ทุกบ่อยพวกเราฟังทำวัดตามไปก็เห็น แต่ส่วนใหญ่ก็พิจารณาแล้วไม่ได้เอาไปใช้ จะอาวาสวัดท่าขนุนโกยไปใช้หมด มันต่างกันตรงนี้ สมัยอาตมาภาพอยู่วัดท่าซุงมีพระอยู่ร่วมกัน ภายใต้ร่มโพธิ์ร่มไทรของหลวงพ่อฤาษีท่าน40กว่ารูป แล้วทำไมถึงออกมาเป็นหลักให้ชาวบ้านเขาได้แค่ 3-4 รูป ก็เพราะว่าที่ออกมาส่วนใหญ่ก็คือบุคคลที่แบกระเบียบวัดแบกศีลพระอยู่จนคนอื่นเขาเหม็นขี้หน้าแล้วว่ามึงจะเคร่งไปถึงไหน เรื่องของศีลเรื่องของระเบียบวินัยเราต้องเคร่งไว้ก่อนแต่เคร่งในลักษณะเคร่งครัดกับตัวเอง เพราะว่าโดยปกติแล้วทุกสิ่งทุกอย่างกฎระเบียบอะไรก็ตามพอนานๆไปมันจะเกิดการล้าแล้วก็หย่อนยาน ถ้าเราขันตึงไว้แต่แรกถ้าหย่อนจะพอดี แต่ถ้าเราหย่อนตั้งแต่แรกล่ะ มันก็ยานติดพื้นสิ แล้วมันจะเหลือความเป็นพระให้ชาวบ้านเขาไหว้ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องคำนึงถึงก่อน